คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาปักชำแมมเม็ดพริกนะคะ เพื่อที่จะขยายให้ได้ต้นเพิ่มขึ้นมาค่ะ นี่คือแมมเม็ดพริกนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นแมมที่แตกหน่อแตกกอได้ง่ายค่ะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ หน่อของเขาเนี่ยพร้อมที่จะหลุดออกมาได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราแทบจะไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นกจะมีวิธีการปักชำให้ดูค่ะ ดอกก็ค่อนข้างที่จะมาง่ายนะคะ สามารถติดฝักเมล็ดได้เองด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ที่เห็นสีแดงๆนั้นคือฝักเมล็ดนะคะ ที่สามารถที่จะเก็บได้แล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่ราคาไม่แพง แต่เมื่อแตกกอนะคะ แล้วก็ออกดอกเนี่ยจะสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกหน่อนะคะ วิธีการที่จะคีบหน่อออกมาก็เราต้องใช้ฟอร์เซปหรือว่าอุปกรณ์ที่กันไม่ให้มือเราโดนหนามนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ก็มีหนามที่แหลมคมนะคะ สามารถเลือกหน่อได้ตามต้องการเลยค่ะ แต่ให้เลือกหน่อที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ การดึงนะคะก็ไม่ต้องออกแรงมาก เพราะว่าอย่างที่นกบอกไป หน่อของเขาเนี่ยพร้อมที่จะหลุดออกมาค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางหน่อนะคะ มีรากแล้วก็มีค่ะใช้ดินปลูกที่เป็นดินปลูกแคคตัสต้นโตได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อกันเพลี้ยกันแมลงด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพื่อเป็นอาหารให้เขาด้วยนะคะ ปุ๋ยที่นกใช้ก็เป็นปุ๋ยออสโมโคสค่ะ เพราะเป็นปุ๋ยที่ใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ได้ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ยาวๆถึง หก เดือนก็มีนะคะ จากนั้นเราสามารถปักชำลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะให้ปลูกเหมือนกับปลูกแคคตัสต้นโตนะคะ เพื่อนๆจะจับแยกเป็นกระถางเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนค่ะ อันนี้มีรากงอกออกมาแล้วนะคะสำหรับหน่อนี้ แผลค่อนข้างเล็กนะคะ ก็ผึ่งแผลสักครึ่งชั่วโมงก็พอค่ะ สามารถที่จะปลูกลงได้เลยนะคะ อันนี้โดยส่วนตัวนกก็จะทำแบบนี้ค่ะ ปักลงไปพอให้ต้นเขาอยู่นะคะ เราก็จะโรยหินเพื่อที่จะพยุงลำต้นอีกทีนึงนะคะ หินก็มีประโยชน์นะคะ ก็คือช่วยพยุงลำต้นแล้วก็ช่วยไม่ให้ดินกระเด็นออกเวลาที่เรารดน้ำค่ะ ถ้าไม่มีหินนะคะ ต้นก็จะล้มง่ายนะคะ แล้วก็จะทำให้ดินเนี่ยกระเด็นออกจากกระถางค่ะ เกลี่ยให้เข้าที่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาพยุงแต่ละหน่อนะคะ ให้อยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถรดน้ำได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะ รดแค่โชยๆหน้าดินแบบนี้นะคะ ทุก สามถึงสี่ วันครั้ง สิ่งสำคัญก็คือต้องให้ได้รับแสงแดดรำไรค่ะ จะช่วยให้รากมาง่ายแล้วก็ต้นไม่เน่า หนึ่งเดือนผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารากของเขาเนี่ยมาได้แค่ไหนแล้วนะคะ ดูลำต้นแล้วเต่งตึง ไม่เหี่ยวไม่ยุบไม่ฝ่อลงไปนะคะ อันนี้รากก็น่าจะมาแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่ามีดินติดอยู่นะคะ นั่นแสดงว่ามีรากงอกออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องดึงดูแบบนกนะคะ แต่ให้รู้ว่าประมาณหนึ่งเดือนหลังจากการปักชำเนี่ย รากก็จะมาแล้วค่ะสำหรับแมมเม็ดพริกนะคะ จากนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มน้ำแล้วก็เพิ่มแดดนะคะ สัก สามถึงสี่ เดือน ก็จะสามารถนำไปวางไว้กับต้นปกติได้เลยค่ะ ทำเท่านี้นะคะ เราก็จะได้แมมเม็ดพริกเพิ่มจำนวนขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ